ฮะรู้หรือเปล่ามันเป็นศัตรูแล้วลูกทำแบบนี้ได้ยังไงไม่ไว้หน้าแม่เลยแม่สอนกี่ครั้งกี่คนแล้วไอ้พวกศัตรูเนี่ย
ไปไปขอโทษเขา ไปขอโทษเขา
นี่นี่นี่อย่าไปคุยดีกับมันต้องค่อยถึงมือแม่ตลอดเลยเดี๋ยวค่อยดูนะมือพิฆาตแม่นะเดี๋ยวแม่จะตบให้ร่วงเลย
ดูดิ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อะไร
รถทะเบียนหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับขยับรถท่านด้วยครับหนึ่งหกเก้าศูนย์
เนี่ย เนี่ยจอดไม่เนี่ยเขาลิเกเขาเล่นเนี่ยรถใครวะหนึ่งเก้าศูนย์
รู้ว่ามาดูลิเกก็จอดข้างใน
เออ
เออ
ประกาศกันทั้งคืนขยับกันทั้งวันเนี่ย
เออ
ทำไม
ทะเบียนอะไร ทะเบียนอะไร
ทะเบียนอะไรนะลุงป๊อก
ทะเบียนอะไรม็อก
หนึ่งหกเก้าศูนย์
เออ
เล่นกันไปก่อน
ไปไหน
ขยับรถกูนี่นะ
หายรถมึงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่รถใครไปขยับเลยนะครับเออ
ครับผม ขยับ
ขยับไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ติดลมแล้ว
ติดลมอะไรจ๊ะ
ก็กูไปฉี่ข้างล้อน่ะ
เสร็จเลยไปคุยเขา ลิเกเยี่ยวเขาแล้ว
เออคุณครับผมต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยไอ้เพชรนินเนี่ยมันเป็นทหารของผมมันทำอะไรมันรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
เมื่อกี้หยอกเล่นนะแต่ว่า
ว่าแต่
เออ คุณ
คุณน่ะชื่ออะไร
ถามฉันเหรอ
ครับผม
เขินจังเลยหล่อก็หล่ออยากรู้ชื่อใช่ไหม
ครับผม
เดียนเอง นอสอ นางสาว
ครับ
แดม
ฮะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะครับอีกเที่ยวหนึ่งได้ไหม
เดียนเองนอสอ นางสาวแดม
อะไรวะเจ้ามึงนี่รูปร่างดีไม่น่าชื่ออีแพมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังให้รู้เรื่องก่อนสิ
คนบ้าเลยชื่อแทม
มึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
กูยังขำค้างไอ้เฮียหลี
นี่
ไม่มีเดี๋ยวเคิม
เออคุณมาทำอะไรเหรอคะแล้วแล้วคุณชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อผมชื่อเฉลิมรัตน์ครับ
เฉลิมรัตน์มันยาวไปอะค่ะขอเรียกสั้นๆได้ไหมคะ
เรียกว่าอะไรฮะ
เหลิม
เฮ้ย
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกข่วยก็ได้ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่แทรกตลอดเลย
ยุ่ง
ของใครของมันสิวะ
ก็ชื่อเหลิมยาวนี่วะ
มึงอย่ามายุ่งสิของใครของมันดิเออ
ได้ก็ได้
ประธานโทษนะคะพาหมามาเดินเล่นเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่หมาครับอันนี้เป็นนักนักฟิตเนสเทรนเนอร์ส่วนตัวผมเอง
นี่เทรนเนอร์เหรอเนี่ย
ครับผม
ตายแล้วนึกว่าเป็นเนื้องอก
เฮ้ย
โอ้โหคือ
เขาเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวผม
เนี่ยซิกแพคหนึ่ง
จริงเหรอคะ
ครับ
สองสามสี่ห้าหกไอ้ลูกที่เจ็ดนี่
เป็นไงคะ
เล่นยากนะฮะ
จริงเหรอ
แก้วปั้นให้ฮะ
กินไข่ต้มไงจะขึ้นเลย
หัวเข่าตัวหัวเข่านี่
เป็นนักฟิตเนสส่วนตัวผม
ค่ะ
ผมมาวันนี้ผม ไม่ได้จะมาสู้รบผมอยากจะแค่ผ่านทาง
คุณอยากจะมาผ่านทาง
สิไหมคะ ครับผม
ตายแล้วถ้าคุณจะมาผ่านทาง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฉันเอ่อ โอ้โหหล่อจังเลยวะ
เฮ้ยเป็นอะไร
ว้ายมึงเป็นอะไร
เขาจะได้หยุดไง
มึงนี่กูเกลียดคิ้วกับสีตามึงมากมึงรู้ไหมเนี่ย
มึงนี่เหมือนไปโดนอะไรต่อยมาเนี่ย คือถ้าจะผ่านทางนะคะเดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อน
ลูก
อ่าลูกไอ้นี่บอกลูก
ว้ายใช่ที่ไหนคะน้องน้องสาวน้องสาว
ลูก
น้องสาว
กล้าเปิดท้องให้ผมดูไหม
เฮ้ย
เอ้าทำไมต้องเปิดด้วยอ่ะ
คนมีลูกแล้วท้องลาย
รู้ได้ไง
เฮ้ย
แตกหมดเลยท้องเนี่ยแตกหมดเลย
เฮ้ย
แล้วมึงรู้ได้ไง
เอารู้เนี่ยเมียกูเนี่ยแตกยันตูด กูว่าปีหน้าขึ้นหูแล้วล่ะเมียกู
เป็นของลายคามไงลายคาม
มึงนี่เอาที่รักมาขายที่แจ้งมึงนี่ประจานเมียมึงแค่ไหนฮะ
เนี่ย พอเขาไม่ liveสดแล้วว่าเมียจัง
มันไม่รู้
พอเมียดูไม่กล้าพูด
เออ
อ้าวถ้า liveสดก็เชิดทูนเมีย
<laughs>
ไม่รู้ไปไปเคลียร์กับน้องคุณ
คุณคะเดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะคะ
ได้ได้ครับได้
<laughs> น้องนะคะน้อง
เดี๋ยวผมรอ
ค่ะ
มีอะไรกันไหมคะองค์หญิง
ครับ
แล้วมายุรี
มีอะไรไหมคะเสด็จแม่
แม่ไปคุยมาเรียบร้อยแล้วลูกเขาเนี่ยนิสัยดีมากเลยเขาเป็นคนดีเขามาขอผ่านทางแล้วแม่ดูแล้วนะแม่ตั้งใจแล้วว่าจะให้เขาผ่านทางนี่นิสัยดีจะคุยกันมานานแล้ว
จะมาขอผ่านทางอ่ะเมื่อกี้ก็บอกว่าดีเป็นไงล่ะไหมคะองค์หญิง ไล่ปั้มเรามาองค์หญิงมันจะดีได้ยังไงเพคะ
คุยก่อนให้เขาผ่านเถอะเนาะฉันจะว้าย
เมื่อกี้ก็ไล่
เอาแล้วตบกันเองแย่งผู้ชายอ่ะ
ให้เขาผ่านเถอะ
แล้วแต่เลยเพคะ
เออ ฉันดูแล้ว
เสด็จแม่ไว้ใจได้แน่นะเพคะ
ไว้ใจได้ลูก
ถ้าเสด็จแม่เห็นว่าสมควรก็แล้วแต่เสด็จแม่แต่ต้องระวังตัวด้วยนะเพคะ
อือหือ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะ <laughs> เตรียมมีพ่อใหม่ได้เลยนะลูกนะ
จะดีเหรอเพคะ
<laughs> คุณคะ
ครับ
ไปปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
เขาว่าไงอ่ะ
น้องสาวบอกว่าให้ผ่านทางได้แต่มีข้อแม้ทาง ก็ต้องผ่านคนไปก่อนค่ะ
เออ ผ่านคน
ค่ะ
แล้วผ่านคนไหนอ่ะ
เอ้า คนเนี้ย
ทำไมรังเกียจผมร่วมผ่านด้วย
เฮ
โอ๊ย
ได้ไหมครับ
้ย
ไอ้นี่
ก็มาด้วยกันน่ะ
มึงจะต้องให้กูเฮ้ยไปถึงไหนวะ
ก็มาด้วยกันก็ไปด้วยไง
ไม่ต้องดิเดี๋ยวแบ่งเองเดี๋ยวแบ่งให้
พูดอะไรวะเหรอวะ
ผ่านคนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอปรึกษาเพื่อนก่อนได้ไหมผมมีเพื่อนมาด้วย
เอามีเพื่อนมาด้วยเหรอคะ
ครับเดี๋ยวมานะเฮ้ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไง
ประชุมประชุม
สรุปเราจะได้ผ่านทางเขาไหมเนี่ย
เขาบอกว่า ถ้าจะผ่านทางมันต้องผ่านคนก่อน
แล้วผ่านคนผ่านยังไงอะ
ก็ไม่รู้ไม่เคยผ่านเหมือนกันจะรู้ได้ไงเออ
จริงอะ เออเอาไงเอาไง
มันต้องแบ่งให้ลงตัวน่ะ
ให้ลงตัว
เขามาสามคนเราก็มาสามอ่ะ
ถูกถูกถูก
ชุดสีดำริมสุดผมสองสี
อืม
เป็นคนใช้
ขี้ข้าเขา
เออ ส่วนชุดสีทองเป็นลูก
นางเอก
ลูก
เออชุดสีดำเนี่ย เป็นแม่เป็นเจ้า
นางตอแหล
เฮ้ย เป็นนางแม่
นางดีแท้
เรียกภาษาชาวบ้าน
ไปกันไป
เป็นเป็นแม่เป็นลูกเป็นคนใช้
อ่า
คนใช้จะเป็นของใครไม่ได้
เอาไปเพื่อนเอาไป
เออมึงเอาไป
เขาเหรอ
เออมึงนั่นแหละ
อ่ะเขาเอาเองก็ได้
ส่วนลูกเพื่อนเคลียร์ไป
เอ้า ลูกเราเคลียร์แล้วแม่ล่ะ
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ย ยังไม่ได้เป็นอะไรกันอะไรวะเนี่ย
มึงโวยวายทำไมวะ
ดูไว้ทำ
ชุดสีทองของมึงอะทำไมหน้ามึงเป็นอะไรหน้าเป็นไร ชุดสีทองไงหน้าเป็นไร
เออเขาก็แบ่งให้ลงตัวแล้วไงวะ
ไปเล่นลิเกทำหน้าดีๆสิมึงเนี่ย หน้าเป็นไร
กูเนี่ย กูหนาว
มึงทะเลาะกับเมียมึงไง
เฮ้ย เย็นๆดิวะค่อยๆคุยกัน เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเหลิมไปก่อน
เร็วไปก่อน
เดี๋ยวทักษิณกับอภิสิทธิ์รอตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาแกะอ่านวิดีโอเก็บไว้นะรู้ไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็อัดอัดไปดิ
ไม่รู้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 
แล้ว ทีบัญชรน่ะเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อะไรไม่รู้อีกอะ
ไม่รู้ไม่รู้หมูแพงก็ปลูกหมูกินเองไม่รู้
เฮ้ย
ปลูกหมูป้ามึงสิปลูก
หมูที่ไหนปลูกอะ
แต่อ้าวถ้าตบรับผิดชอบร่วมนะครับ ไม่รู้
แล้วตบทั้งงานเลย
เฮ้ย เขาตบมือให้เขาชอบ
ไอ้นี่ก็ส่งกูอย่างเดียว
เอาหน่อยสิวะ
รู้ ช่วยกันช่วยกันนะพี่น้องประชาชนนะช่วยกัน นะ ช่วยกัน ข้าวไปก็ปลูกข้าวกินเองเลยแค่นั้นเนี่ย
ช่วยอะไร
หมูแพงเนี่ยก็ไปช่วยประกันผมด้วย ไปซะ
ไปแล้วนะ
ขยันส่ง
ปรึกษากันเรียบร้อยยังถ้าปรึกษาไม่ได้นี่มัดรวมโยนมาเลยเถอะ
โอ้โห
โยนมาค่ะ
ใจคอ
ผมเอาเป็นว่าผมคุยกันรู้เรื่องไม่มีการอะไรทั้งสิ้นผมคนเดียวเลย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผม
คุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหพร้อมมาก
อ๋อรีบไปเลยค่ะหวั่นใจ ว่าคงไม่แค้วต้องโดนแน่แล้ว
ครับ
คืนนี้
ไปครับเฮ้ยผมไปก่อนนะเพื่อนนะ
ไปค่ะ ไปค่ะรีบไปค่ะ